สวัสดีค่ะวันนี้วัลย์ สวนครัวก็จะมา นำปุ๋ยหมักนะคะ มาใส่มะนาวค่ะนี่ค่ะ มะนาวตอนนี้ก็ได้เดือนแล้วค่ะ ที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยหมัก วันนี้ก็จะใส่ปุ๋ยหมักบำรุง ลูกของเขาด้วยนะคะ แล้วก็จะนำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ มาลดด้วยนะคะ วันนี้ค่ะก็จะมาบำรุงมะนาวกันนะคะ เดี๋ยวมารับชมด้วยกันค่ะค่ะ ปุ๋ยหมัก ก็จะใส่ไปที่โคนต้นเลยนะคะ เดือนหนึ่งนะคะ เราก็นำมาใส่ครั้งหนึ่ง ก็ใส่เสร็จแล้วนะคะ เพราะมะนาวมีแค่3ต้นนะคะในรอง เดี๋ยวเราก็จะมา นำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาผสมเพื่อที่ทำการลดที่โคนต้นนะคะ นี่นะคะ น้ำจุลินทรีย์เราจะไป น้ำจุลินทรีย์ที่เราทำไว้นะคะ วัลย์ สวนครัวก็จะนำมาผสมน้ำ ถ้าเราลด มะนาวหรือว่าต้นไม้ยืนต้นนะคะ เราก็จะผสมมากหน่อย เพราะเราใช้รดที่โคนต้น เราไม่ได้ฉีดพ่นนะคะ เราจะรดที่โคนต้น เราก็จะผสมไปเยอะหน่อยนะคะนี่ค่ะ ก็ไปรดที่โคนมะนาวเลยนะคะ นี่ค่ะลูกเขานะคะ ลูกของเขาก็จะมีให้เราได้เก็บ ตลอดเลยนะคะ ไม่ดกมากแต่ก็มีลูกให้เราได้ เก็บอยู่ตลอดเลยค่ะนี่ค่ะลูกมะนาว ต้นนี้ก็ มีอายุเยอะมากแล้วนะคะเป็น10 กว่าปีแล้วนะคะ วันนี้วัลย์ สวนครัวก็จัดตรงนี้ใหม่นะคะนี่ค่ะ เอาอิฐบล็อกมาเรียงไว้แบบนี้นะคะ ที่วาง ต้นไม้ใหม่ อิฐบล็อกที่มีอยู่นะคะก็เลยนำมา กั้นไว้แบบนี้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็เอาต้นไม้ลงไปตั้งไว้ จัดต้นไม้ใหม่นะคะก็ นำอิฐบล็อกที่มีอยู่นะคะมาเรียงไว้แบบนี้นะคะมากั้นไว้แบบนี้นะคะแล้วก็เอา ดินมาใส่บ้างนะคะ นำต้นไม้มาตั้ง เพราะว่าหน้านี้หน้าร้อนนะคะ ถ้าเราตั้งไว้แบบนี้ เราเวลารดน้ำนะคะ ท่านผู้ชม รากของเขาก็จะ ดูดซึมอาหารที่เราลดลงไปได้เร็วขึ้น ต้นไม้ก็จะไม่เหี่ยวเฉาด้วยนะคะ ก็เลยทำไว้ เปลี่ยนจากที่ตั้งบนไม้นะคะ เราดูมะนาวกันค่ะนี่ค่ะ เป็นพวงเลยค่ะ ก็จะมีลูกให้เราได้กินตลอดนะคะ ถ้าเราดูแลบำรุงเขานะคะ ค่ะก็ออกดอกใหม่ด้วยนะคะนี่ค่ะ จะมีดอกออกเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราบำรุงเขา ก็จะมีมะนาวกินตลอดนะคะ ไม่ต้องซื้อมะนาว มีแค่นี้ก็กินไม่ทันแล้วนะคะนี่ค่ะ ลูกก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะทำไม่ยาก สูตรนี้ก็ไม่ยากมาก แต่เพียงแค่เรามี ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ถ้าเราบำรุง เขาไว้นะคะ มะนาวถึงจะมีอายุ ต้นนี้ก็อายุประมาณอยู่ที่10 ปีนะคะ ก็ยังมีลูกให้เราได้เก็บไว้แบบนี้นะคะ ลูกของเขานี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกของมะนาว ก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ค่ะ จะมีลูกตลอดเลยนะคะ นี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องวัลย์ สวนครัว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ